ผมเชื่อว่าครั้งแรกที่นักบินสองท่านนั้นตัดสินใจเนี่ยคงไม่ได้คิดถึงเรื่องค่าตอบแทนหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมเชื่อว่าเขาไปด้วยความเต็มใจที่อยากจะไปช่วยภารกิจนี้จริงๆโดยไม่ได้คำนึงถึงผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นเลยครับ สวัสดีครับผมเรือโทสุพจน์เจริญสุขประธานเจ้าหน้าที่สายปฏิบัติการบริษัทการบินไทยครับก็ในช่วงแรกทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการประชุมเตรียมการโดยช่วงแรกเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุว่าจะให้สายการบินใดเข้าไปหรือว่าจะให้ทางกองทัพอากาศเข้าไปนะครับมาทราบความชัดเจนจะต้องไปแน่ๆเนี่ยก็คือประมาณ 2-3 วันก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการบินนะครับการเตรียมการในระยะเวลา 2 วันสำหรับไฟล์ที่จะไปขนผู้โดยสารออกจากประเทศอิสราเอลเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายติดปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างมีการประชุมสรุปเตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์เราเช็คความพร้อมแล้วผมก็ประเมินความพร้อมแล้วตอนนั้นเราก็คิดว่าน่าจะประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็มีเพียงอย่างเดียวที่ทุกคนยังกังวลใจอยู่ก็เรื่องของ Flight Permit การที่เราจะบินออกไปนอกเส้นทางบินปกติเนี่ยเราจำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตจากน่านฟ้าของประเทศของแต่ละประเทศก็ใช้เวลาในการขอ permit ค่อนข้างเยอะภารกิจครั้งนี้เวลาทุกนาทีที่นั่งบนเที่ยวบินนี้ทุกที่นั่งมีความสำคัญและมีคุณค่าสำหรับชีวิตประชาชนคนไทยที่รอเราอยู่ที่ประเทศอิสราเอลครับ วันที่เที่ยวบินแรกเนี่ยออกเดินทางเครื่องออกประมาณ 2:20 นะครับพนักงานทุกคนเนี่ยมาพร้อมมาเช็คอินกันตั้งแต่ 5 ทุ่มนะครับเพื่อที่จะเตรียมการครั้งนี้ผมก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพนักงานทุกคนในเที่ยวบินนี้ถามว่ากลัวหรือเปล่าจะไปเจอกับอะไรเนี่ยกลัวบ้างไหมเขาไม่มีความรู้สึกกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาบอกว่าอยากจะไปช่วยให้เร็วที่สุดนอกเหนือจากคนอื่นๆที่ได้พูดคุยแล้วพนักงานทุกแผนกที่อยู่บนเครื่องนั้นทุกคนมีความกระตือรือร้นแล้วก็อยากจะไปให้ถึงที่หมายให้ปลอดภัยแล้วก็โดยสวัสดิภาพเพื่อที่จะไปรับคนไทยกลับมาโดยปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะครับ ภารกิจนี้เกิดความสำเร็จได้ผมก็เชื่อว่า ด้วยความร่วมมือร่วมใจเป็นหลักเลยนะครับไม่มีใครเกลี่ยงงานไม่มีใครปฏิเสธที่จะรับงานนี้นะครับทุกคนยินดีที่จะช่วยทุกคนยินดีที่จะให้ความร่วมมือ นะครับ ผมเชื่อว่าการตัดสินใจของบุคคลเหล่านี้เนี่ยต้องการจะเสียสละเพื่อที่จะไปช่วยชีวิตประชาชนคนไทยในอิสราเอลจริงๆนะครับกลุ่มคนเหล่านี้ก็ประกอบไปด้วยทั้งนักบินทั้งลูกเรือช่างนะครับแล้วก็พนักงานภาคพื้นที่เราเรียกว่า LO นะครับต่อไปก็จะเป็นพนักงานที่ สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ก็เหมือนกับพวกอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เป็นพนักงานที่อยู่ทางศูนย์ปฏิบัติการทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ปฏิบัติการ ภาคพื้น ศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศ หรือว่าหน่วยสนับสนุนอื่นๆ ไม่ว่าจะทางด้านโภชนาการด้าน catering นะครับ พนักงานเหล่านี้มีส่วนทั้งสิ้นนะครับที่สละเวลาแล้วก็สละแรงกายแรงใจนะครับ ที่จะมาสนับสนุนภารกิจนี้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ผมอยากจะกล่าวถึงขอบคุณท่านผู้บริหารของบริษัทการบินไทยทุกท่านด้วย ที่มองเห็นคุณค่าของภารกิจครั้งนี้นะครับ ให้การสนับสนุนทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผู้บริหารก็พร้อมที่จะสนับสนุน แล้วก็ทำให้ภารกิจนี้สำเร็จได้ด้วยดีนะครับ